ช่วงโซนสุขภาพใจวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องกลยุทธ์การปรับเปลี่ยนตัวเองให้สอดคล้องกับสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับต้องทำอย่างไรติดตามชมกันครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากดร.ณรัฐกรอิ่มใจจิตนักจิตวิทยาสมาคมจิตวิทยาแห่งประเทศไทยนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลกรุงเทพมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์เบิ้ลแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เบิ้ลครับครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะสังคมยุคนี้นะคะเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากรวมถึงการทำงานเนาะก็แข่งขันกันสูงมาก
อืม อืม ครับ ใช
ใช่
่
เราเลยต้องแบบคอยปรับตัวอยู่ตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันนะคะอาจารย์เราจำเป็นจะต้องปรับตัวแค่ไหนแล้ว เราจะต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไปยังไงดี
ได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ จริงๆเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดทุกที่ทุกเวลา
อืม อืม
ครับ
ทุกคน
อืมอืม
เกิดทั้งกับตัวเราเองใช่ไหมคะเกิดทั้ง
ครับ อืม
อืม
สังคม
ค่
ครับ
สิ่งแวดล้อม
ะ
ครับ
อืม
เทคโนโลยี
อืม
อืม
แล้วก็จริงๆอะการเปลี่ยนแปลงค่ะก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืม
ไม่ใช่ทุกอย่างมันจะไม่ดีไปหมดใช่ไหมคะบางทีการเปลี่ยนแปลงเลื่อนตำแหน่งขึ้นนี่ข้อดีใช่ไหมคะ
ครับ อืมอืม อา
อืม
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าถูกปลดออกจากงานนี่ก็คือข้อเสียละ
อืม อืม
อา
จริงๆเราก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนว่ามันมีข้อดีมีข้อเสียแล้วก็
อืม อืม
อืม
การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเราก็ควบคุมไม่ได้
ค่
ครับ
อย่างเช่นภัยธรรมชาติ
ะ
อา
อืม
น้ำท่วมสึนามิอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควบคุมไม่
ครับ อาๆ
อืม
ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ถ้าเราทำความเข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ค่ะ
อืม
เราก็จะสามารถอยู่กับมันหรือว่ารับมือกับมันได้ค่ะ
อืม ครับครับอ้อ
อืมแสดงว่าความเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์หมายถึงคือ การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา
ใช่ อืมครับ
อ
ใช่
เออ
าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ในยุคปัจจุบันเนี้ยมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเราอยู่ในยุคของโรคระบาด
อืม อืมอืม อ
อา
ด้วยอา
ื
เรามีเรื่องของโควิดเปลี่ยนฉับพลัน
มเปลี่ยนฉับพลันเลย อืม
ใช่
เลยครับเพราะว่าโควิดเริ่มเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันเปลี่ยนแปลงกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยากให้อาจารย์ช่วยแบบว่าเมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ยเราจะปรับยังไงดีครับ
อืม อืมๆ บางคนปรับตัวไม่ทันเนาะบางคนบอกว่าเฮ้ยมาเร็วมากแล้วก็ตั้งรับไม่ทันบางคนตั้งรับทัน
อืม อา อา
ก็ถือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ปรับตัวเร็วแ
อา
ครับ
ใช่
ต่บางคนปรับตัวไม่ทันอาจารย์คะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะจริงๆการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่ามันเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วไม่ได้เพิ่งเกิดนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
เกิดมาตั้งนานแล้วตั้งแต่
อืม
อืม
แบบอาจจะหลายร้อยหลายพันหรือหลายแสนปีเหมือน
อืม
ครับ
โลกเราอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะ
อืม
อืม
มายุคเราทุกวันเนี้ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องของยุคไดโนเสาร์
อ
อา
ใช่ไหมคะมนุษย์ถ้ำอะไร
ืม
ครับ
อย่างงี้ต่างๆดังนั้นค่ะถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆเรา
อืมอืม
อืม
ทำความเข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงก่อน
อืม
อืม
อย่างหลักธรรมทางพุทธศาสนาเขาก็จะ
อื
อืม
พูดถึงหลักไตรลักษณ์ถูกไหมคะ
ม ค่ะ
ครับอา
อนิจจัง
เออ
ค่ะ
ทุกขังอนัตตา
ตาครับ
ค่ะ
นะคะ ทั้ง3ตัวนี้ก็คือท่านจะสอนว่าให้เราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อืม อื
อืม
แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็ไม่ได้อยู่นานๆเดี๋ยวอีกหน่อยมัน
ม อืม
ครับ
ก็เปลี่ยนไปอีก
อืมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็คือเหมือนการไม่มีตัวตนเราต้องไม่ไปยึดติด
อืม อื
ครับ
พอเราไม่ไปยึดติดเราก็จะใช้สติ
ม
อืม
ในการรับกับการเปลี่ยนแปลง
อืม
ครับอืม
ใช้สติในการแก้ปัญหาแล้ว
อืม
อืม
ก็ใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตนะคะ
ครับอืม
อืม
ถ้าเรามองได้ตรงนี้ว่าทุกอย่างเป็นเรื่องปกติทุกอย่างมีการ
อืม
อืม
เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ครับ
อืม
เราก็จะเข้าใจและเราก็
ครับ
อืม
จะพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ค่ะ
อืมอืมครับ
อื บางคนอาจจะคิดทันบอกว่าเฮ้ย
อา
อา
อะโอเคทุกอย่างเปลี่ยนเราต้องปรับนะ
ครับ
ค่ะ
บางคนคิดไม่ทันปรับตัวไม่ทันอันเนี้ย
อืม
อืม
เราจะต้องปรับยังไงบ้างคะมีกลยุทธ์หรือว่ามีวิธีการปรับความคิดไหมคะว่าเฮ้ยโลกเราเปลี่ยนนะเรามาปรับที่เราว่าเราจะต้องทำให้ทันโลกนะทำยังไงดีคะอาจารย์
อืม อืม
ค่ะจริงๆวิธีการเปลี่ยนรับมือกับการเปลี่ยนแปลงมีหลายอย่างเมื่อกี้เป็น
อืม ครับ
ค่ะ
หลักธรรมใช่ไหมคะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เราจะช่วยได้เขาจะเรียกว่ากลยุทธ์การปรับเปลี่ยน
อา
อืม
คำว่ากลยุทธ์การปรับเปลี่ยนคือสิ่งที่เราอะไรที่เราจะใช้ในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น
อืม
เราจะมองยังไงเข้าใจปัญหายังไงหรือ
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
เข้าใจการเปลี่ยนแปลงยังไงได้
อืม
อืม
ใช่ไหมคะกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะมีประกอบด้วย5ขั้นตอนนะคะ
ครับ
อืม
ขั้นตอนแรกค่ะเราก็ต้องรับรู้ก่อน
อืม อา
ค่ะ
รับรู้การเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ครับ
ขั้นตอนนี้เราต้องเขาเรียกต้องใช้ปัญญานิดนึงใช้ปัญญาในการตระหนักรู้นะคะ
อา ครับ
ค่ะ
ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
อืมครับ
อืม
มีอะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้าง
ค่ะ
อืม
แล้วตัวเราอะค่ะจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
อืม ครับ
ค่ะอืม
พอเรารับรู้ตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อืม
อืมค่ะ
ขั้นที่2นะคะเราก็จะต้องรู้แล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรามา
อืม
อืม
วิเคราะห์ค่ะว่า
ครับ
อืม
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยอะไรที่เรายังขาดหรืออะไรที่เราต้องปรับ
อืม
อา
อืม
ทีนี้ถ้าเราวิเคราะห์ได้ว่าโอเคมีจุดนี้ที่เรายังขาดอยู่เราจะได้
ครับ
อืม
นำไปวางแผน
อืม
อืม
เพื่อว่าเราจะพัฒนา
อืม
อืม
ให้กับสามารถรับมือกับการปรับเปลี่ยนนั้นได้
อาครับครับ
ค่ะอืม
ทีนี้พอเราวางแผนได้สิ่งที่เราจะต้องทำแล้วใช่ไหมคะ
อืมครับ
อืม
จากนั้นเราก็เอาไปลงมือปฏิบัติ
อื
ครับ
ตามแผนที่เราวางไว้ใช่
ม
อืมครับ
ไหมคะพอเรารู้แล้วว่าเราต้องปรับยังไง
ค่ะ
อืม
อืมๆ
พอลงมือปฏิบัติเนี่ยขั้นตอนนี้ค่ะมีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งก็คือเราจะต้องมีการ record ข้อมูลว่า
อืม
อืม
สิ่งที่เราทำเนี่ย
อืม
มันถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
มันสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั้นหรือ
อืม
อืม
เปล่าเหมือนคล้ายๆทุกวันนี้
ครับ
อืม
เราจะพูดว่าเหมือนรวบรวม Data รวบรวม
อืม
อาครับครับ
ข้อมูลเอาไว้ถูกไหมคะเป็น Big Data
อืม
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 ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เราทำเนี่ยมันพอไหม
อืม ครับ
มันสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า
อืม
ครับ
แต่ถ้ารับไม่ได้หรือว่ามันยังไม่เห็นผลพอเราประเมินผลแล้วว่ามัน
อืม อืม อืม
อืม
ไม่ใช่มันไม่ได้
ครับ
อืม
เราก็วนค่ะเราก็มา
อืม
อืม
วางแผนมา
อืม
ลงมือปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้ดูว่า
อืม ครับ
อืม
สิ่งไหนที่มันสามารถรับกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้
อืม
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ครับ
อาจจะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราทำงานในบริษัททัวร์เราเป็นไกด์ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
อืม
ทุกวันนี้อาจจะเคยได้ยินคำว่า ChatGPT
อืม
อืม
เวลาเราจะไปเที่ยวไหนเราแชทลงไปเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นโปรแกรมเที่ยวมาให้หมดเลยนะคะ
อา
อืม
ว่าทำไมไปเมืองนี้เราต้องพักโรงแรมอะไรทานอาหารร้านไหน
อา ครับครับ
อืมอืม
ทีนี้เรารู้ว่าเราเป็นไกด์เรากำลังจะโดนไอตัว ChatGPT เนี่ย
เออ
โดนแย่งงานเนาะ
disruption เราละแย่งงานเราละ
อา
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าอ่ะโอเคเมื่อรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรามา
อืม
อืม
วิเคราะห์ว่าและเราเนี่ยมีอะไรที่ดีกว่าตรงนั้น
อืม
ครับ
คนเป็นไกด์ค่ะเขาอาจจะบอกว่าการที่เราไปหาข้อมูลเองอ่ะคุณต้องไปต่อแถวนะ
อืม อืม
เออ
ถ้าสมมติกินร้านดังเนี่ยต่อเป็นชั่วโมง
โอ้โฮ
แต่เราเป็นไกด์เราสามารถจองให้คุณก่อน
ค่ะ อ
คุณไปถึงคุณได้
อา
า
ทานเลย
อ๋อ
หรือโรงแรมเราอาจจะมีดีลราคาถูก
อืม
อา
อืม
เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเราสามารถพัฒนาตรงนี้ได้ เราก็
อืม
อืม
วางแผนเลยค่ะว่าจะต้องไปดีลกับโรงแรมยังไงร้านอาหารยังไง
อืม ครับ
อืมๆ
เพื่อที่เราจะได้สิทธิพิเศษตรงนี้ให้กับ
อืม
อืมๆ
ลูกทัวร์ของเรา
อ
อืม
ถูกไหมคะ
คืรับ
ม
ดังนั้นเราก็ลงมือปฏิบัติว่าโอเคเราเอาไปนำเสนอให้กับ
อืม
อืมๆ
ลูกค้า
อือฮึ
อืม
ว่าฉันเป็นทัวร์ฉันมีอะไรแบบนี้นะคุณ
อือฮึ
อืม
สนใจคุณมาซื้อกับฉัน
ครับ
อื
ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือเป็นกลยุทธ์พิเศษสำหรับ
ม อื
ททัวร์นี้เลยนะ
ม
ใช่
ครับ
ใช่
ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
ทีนี้แต่พอลงมือปฏิบัติแล้วบางทีมันอาจจะยังไม่ครบยังไม่
ไม่ได
เออ้
ตอบโจทย์
ครับ
อืม
ขาดอะไรบางคนไปกับผู้สูงอายุสมมติเราพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว
อา
อืมอืม
ใช่ไหมคะ
ครับๆเออ
อยากได้รถรับส่ง
อืม
ไม่อยากขึ้นรถสาธารณะ
ครับ
มันลำบากเราก็อาจจะ add on ตรงเนี้ยเพิ่มเข้าไปเ
อืม อืม
อืม
พราะเราเห็นประเมินแล้วว่าอย่างแค่ที่เราคิดแค่นี้มันไม่พอมีอะไรอีกที่เราสามารถจะชนะไอ้ตัว ChatGPT นี้ได้
อื
ครับ
อันนี้คือเราก็ปรับเปลี่ยน
ม
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นสถานการณ์จริงที่อาจจะ
อืม
อืมอืม
เกิดขึ้นนะ
ค่ะค่ะแล้วอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปแล้วที่บอกว่าจะต้องทำบันทึก
ครับ อา อืม
อันเนี้ยเราต้องทำแบบขั้นไหนคะอย่างเช่นสมมุติว่าเล่าเรื่องทัวร์แล้ว
อืม
เรื่องไกด์ทัวร์เราต้องมานั่งบันทึกไหมคะว่าเฮ้ยอันเนี้ยประสบผลสำเร็จแล้วนะแต่อันเนี้ยเราแพ้
อืม อืม
ตัวแชตนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อา
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยการทำบันทึกเนี่ยมันเหมือนกับเราวิเคราะห์
ในตัวอย่าง อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นทางการตลาดเขาอาจจะใช้เป็นพวกโมเดลการตลาดพวก Canvas Model อะไรอย่างนี้
อืม อา
อืม
เพื่อมาวิเคราะห์ว่า
ครับ
อืมๆ
จุดแข็ง
อืม
เขาเรียกจุดแข็งจุดอ่อนคืออะไรหรือ
อ
อืม
ว่าลูกค้าเราเป็นใครและ
า ครับ
อืม
เราจะสร้าง value อะไรให้กับลูกค้าได้บ้างอะไรอย่าง
อืมๆ
อืม
เงี้ยค่ะ
ครับๆ
อืมๆ
ก็เหมือนเอามาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาวางแผนแล้วก็เอาไปปฏิบัติใหม่อีก
อืม
อา
ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือเหมือนแบบว่าเราจะได้รู้ทันว่าเฮ้ยอันเนี้ยปัญหามันเกิดจะได้ย้อนกลับมาว่าจะแก้อะไรเข้าไป
ครับอื ม อา เออ
ใช่ค่ะ
ดีอา
ครับสำหรับในยุคนี้นะครับเป็นยุคเทคโนโลยีนะครับก็แบบว่าอยากจะให้อาจารย์แบบมาบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่แบบมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะไปหมดเลย
อืม อืม
สำหรับคนที่แบบว่าสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าอายุมากเป็นผู้สูงอายุนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับอาจจะแบบว่ายังไม่เคยรับรู้เลยหรือว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องเทคโนโลยีต่างๆเริ่มเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
จะปรับเปลี่ยนยังไงดีครับ
อืม อืม
จริงๆแล้วค่ะอย่างก่อนที่เราจะถึงขั้นของการปรับเปลี่ยนหรือว่าขั้น
อืม
อืม
เปลี่ยนแปลงเนี่ย
อืม
เราจะต้องเข้าใจถึงเขาเรียกอะไรลำดับขั้นของการยอมรับการปรับเปลี่ยนก่อน
ครับ
ค่ะ
ลำดับขั้นของการยอมรับการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีทั้งหมดด้วยกัน5ขั้น
ครับ
อืม
ขั้นแรกค่ะเมื่อมีการปรับเปลี่ยนคนเราจะอันแรกคือปฏิเสธอย่างที่
อืม
อา
เมื่อกี้คุณบอกว่าผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
อ
มีเทคโนโลยีใหืม่ๆอย่างแรกที่
มอืม
อา
คุณพ่อคุณแม่เราบอกเลยไม่ใช้
ใช่
อืม
หรอกใช้ไม่เป็นถูกไหมคะ
เออ ครับ
อืม
เราก็จะปฏิเสธก่อนอันนี้คือขั้น
ครับ อืม
อืม
ที่1
อือฮึ
ครับ
พอขั้นที่2ค่ะเราเริ่มแบบมีความโกรธว่า
อืม
ลูกเอาอะไรมาให้ใช้เนี่ยตัว
อืม
อืม
ก็เล็กมองไม่เห็น
ใช่อาครับ
อือๆๆ
ใช้ไม่ได้หรอกหรือไม่รู้จะทำยังไงอะไร
อืม
อื
ครับ
อย่างเงี้ย
อๆๆๆ
พอไปขั้นที่3ค่ะเป็นเรื่องของการต่อรอง
อืม
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มจะบอกว่าไม่ใช้ได้ไหมหรือถ้าจะใช้ฉันขออันใหญ่ๆ
เออ เออ
อืม
อาจจะเป็นแท็บเล็ตหรือว่าจะเป็น
ครับ
iPad อะไรอย่างเงี้ยที่จะใหญ่
อา
อืม
ขึ้น
ครับ
ค่ะพอขั้นที่3ก็เริ่มถึงขั้นของ
อืม
depression
ครับ
อืม
คือถ้าแปลตรงตัวมันคือความซึมเศร้าแต่จริงๆหมายความว่า
อืม
เริ่มจะต้องค่อยๆรู้แล้วว่าฉันจะต้องเปลี่ยนจริงๆแล้วแล้ว
เออ
อืม
มันจะใช้เป็นไหมมันจะใช้ได้
อืม
อืมครับ
ไหม จนถึง stage สุดท้ายก็คือเรื่องของการยอมรับ
อืม อืม
อืม
ว่าเอาล่ะมันถึงเวลาที่ฉันต้องใช้แล้วฉัน
อืม
อืม
จะยอมรับที่จะใช้มันและเรียนรู้ไป
อืม
อา
กับมัน
ครับ
อืม
ถ้าเราครบได้ทุก5 stage เนี้ยค่ะเราก็จะสามารถรับกับการเปลี่ยนแปลง
อืม
อืมครับ
ได้ ซึ่ง stage ทั้งหลายเนี่ยค่ะบางครั้งค่ะแต่บางคนเนี่ยมันอาจจะไม่เห็น
อืม อืม
อืม
บางคนอาจจะไม่เห็น stage ของความโกรธข้ามไป
อืม
อืม
เลย
เออ
มันขึ้นอยู่กับศักยภาพหรือว่าความแข็งแกร่งของแต่ละ
อืม
ครับ
คนว่า
อืม
เรารับกับการเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่
อืม
อืม
ไหน
อื
อืม
อันนี้คือถ้าเราเข้าใจถึง5
ม
stage นี้เราก็จะรู้ว่าอ๋อสุดท้ายเราจะยอมปรับเปลี่ยนด้วยเหตุผลอะไร
อืม
อืม
แต่ถ้าเราติดบาง stage
อืม อืม
อา
เช่น
อืม
ติดตั้งแต่ stage แรกเลยคือ
ครับ
อืมจะ
ปฏิเสธ
<chuckles> ปฏิเสธแล้ว
ปฏิเสธเลยอืม
ไม่ยอมรับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็จะจดบันทึกเขียนต่อไปส่งจดหมาย
อา
ค่ะ
ต่อไป
อ
อา
อะไรอย่างนี้ห
าๆ
ครับ
รือว่าถ้าเราติดใน stage ที่เรื่องของการต่อรองมันก็
อืม
อืม
จะเริ่มยื้อกันไปยื้อกันมาพอเราเข้าใจว่าแต่ละ stage มันมี step ของมัน
อืม
เราก็พยายามจะข้ามให้มันไปทีละ step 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 จนสุดท้ายเขาก็ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้
อืม เออ
อ๋องั้นก็ต้องค่อยค่อยฝึกไปทีละ
อ๋อ
ถูก
ขั้น
อืม
ต้องใช่
ว่าเขายอมรับได้ที่จุดไหนก่อนสมมุติ
อืม
ค่ะ
ว่าอันดับแรกเลยก็ต้องจะนั่งนั่งไล่ใหม่เนาะ
เออ
ใช่เราอาจจะบอกว่าไม่อยากใช้พอ
เออ เออ
อืม
เราเข้าใจว่าเขาไม่อยากใช้ไม่อยากใช้เพราะอะไร
อ
มัน
มาคุยกันก่อน
า
ค่อยๆ
ไหมเกิดอะไร
เออ
เออ
ขึ้น
ครับ
ค่ะ
ตัวเล็กใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนไปอันนี้ให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
อ
ค่ะ
อาจจะมีแบบว่าอาจจะใช้จิตวิทยาอีกอย่างหนึ่งคือจิตวิทยาของความเป็นลูกเนาะลูกก็แบบว่าจะได้ติดต่อกันง่ายขึ้น
า อืม
ใช
อะไรอย่างงี้นะ
อาใช
่
เอ่อ
พี่ป๊อปพูดถูกแต่ในส่วนของเรื่องของการทำงานเนาะ
ถูกต้อง ค่ะ
อืม
บางคนแบบว่าองค์กรค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงเยอะมากบางทีมีการปรับตำแหน่งอย่างที่อาจารย์บอกไอ้
อา
ใช่
ตรงเนี้ยค่ะเราอาจจะต้องแบบพึ่งใครไม่ได้เนาะอาจจะต้องมาหันมาคุยกับตัวเองใช่ไหมคะว่าเราจะต้องยอมรับปรับเปลี่ยนหรือว่าแบบยอมรับความเปลี่ยนแปลงยังไง
ค่ะ
อืม
ยังไงดีคะอาจารย์ทำยังไงดี
อย่างแรกค่ะเราสามารถเหมือนรวมเอาหลายๆหลายๆวิธีเข้ามารวมกันนะคะใน
ครับ
ค่ะ
เรื่องของหลักธรรมช่วยได้
อื
อืมๆ
ใช่ไหมคะอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่าง
มๆๆๆ
เออ
ย่อมเปลี่ยนแปลงทุก
อา
ค่ะ
อย่างไม่เที่ยง
ค่ะ
มันจะต้องเปลี่ยนเราเข้าใจก่อนว่ามันเปลี่ยนเรารู้แล้วว่าต้องเปลี่ยน
โอ้โฮ ครับ อา ครับ
อืม
ค่ะอย่างต่อมาเราก็มาขั้นตอนกลยุทธ์การปรับเปลี่ยนทั้ง5ขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้ว่า
อืม ครับ อืม
ต้องรับรู้
อืม
ต้องวิเคราะห์วางแผน
อืมอืม
ครับ
ลงมือปฏิบัติแล้วก็
อืม
อืม
ประเมิน
ครับ
อืม
พอเราทำได้ตาม step ตามขั้นตอนเหล่านี้ได้อะค่ะ
อืม
มันก็จะเข้าใจถึงการปรับเปลี่ยนแล้วว่า
อืม
อืม
อ๋อโอเคมันมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นแล้วนะ
ครับ
อืม
ฉันจะต้องดำเนินการตามนี้
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ทำ
อืม
อา
เราเองก็อยู่ไม่ได้
เออ
อืมอืมอืม
สมมติองค์กรเปลี่ยนแล้ว
ครับ
องค์กรอาจจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้อย่างเมื่อกี้ที่บอกกันว่า
อืมอืม
อืมๆ
จากเดิมเราอาจจะใช้การเขียนจดหมายหรือ
ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นบัตรอะไรนะบัตรสนเทศส่งถึงกัน
อา บัตรสนเท่ห์อา <chuckles>
อืมอืม
ตอนนี้เรากลายไปใช้อีเมล
อืม
อืม
ทีนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราจะเขียนจดหมายก็ไม่มีใครอ่านถูกไหมคะ
เออครับเออ
ความเห็นเราหรือว่างานของเราก็ถูกปัดตกไป
อืมอืม
อืม
มันก็ดำเนินต่อไปไม่ได้
อืม
อืม
อันนี้ค่ะเราก็ต้องเข้าใจถึงตอนตรงนี้ก่อน
อืม
อืมๆ
อืม
พอเรารู้เราเข้าใจเราทำตาม step ที่ของการปรับเปลี่ยนรับกรุ๊ปเนี่ยเราก็สามารถพัฒนาตามองค์กรได้
ครับ อา ครับ
อืมค่ะก็เรียกว่ามาปรับความคิดเนาะ
อืม
ว่าให้ความคิดเราเนี่ยอย่างน้อยคือ ดูเหตุและผล
อืม
ว่าเอ้ยถ้าเราไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเปลี่ยนมาทำแบบนี้มันจะเห็นผลอะไร
ค่ะ
เออ
แบบนั้นใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเออ
ไหมคะก็ใช้ได้2หลักเลยนะคะถ้าสมมติว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน
อืม อา
อา
สมมติก็ได้ค่ะสมมุติว่าเราเกิดการใกล้ๆตัวเนาะสูญเสียของคนในครอบครัว
อา
อือฮึ
หรือว่าแบบคนรัก
ครับ
หรือเรื่องของโควิด -19 ที่อยู่ดีๆปุ๊บล็อกดาวน์
เออ
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เกิดแบบวาตภัยอุทกภัยนะภัย
อา
มัน
ธรรมชาติ
แบบตื่นมาแล้วอีกวันหนึ่งก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยอันเนี้ยรับมือยังไงดีคะใช้กฎเดิมไหมคะหรือว่ามีวิธีมากกว่านั้นคะ
เออ เออ อันนี้ต้องขอแบบว่าแบบชัดๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้เราโดนมาแบบเต็มๆเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ใช่ๆ
อา
วินาทีที่แบบชึบแบบ
เออ
อีกวันหนึงเป็นอีกแบบแล้ว
อา
อา
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะอย่างเอาที่คิดว่าใกล้ตัวทุกคนน่าจะใกล้ตัวทุกคนคือโควิดเป็น
ครับ
ค่ะ
โรคโควิด -19 ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
จริงๆเราตอนแรกเรานึกว่ามันไกลๆเนาะอยู่
ครับ
อืม
ตั้งเมืองจีนกว่าจะมาถึงเรา
ใช่อา
อื
แต่ว่า
ม
เหมือนข้ามคืนเดียวอะค่ะทุกอย่าง
อืม
ครับ
เปลี่ยนไปหมดเลย
อืมอืมอืม
อืม
สิ่งที่เราต้องรับรู้อย่างแรกเลยค่ะตั้งสติ
ค่ะ
อืม
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ครับ
อืม
คะตั้งสติแล้วเราก็ต้องดูว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อรับมือ
อืม ครับ
อืม
การเปลี่ยนแปลง
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นวันแรกเรารับรู้แล้วเรารู้ว่าอ๋อมันมีสถานการณ์โควิด
อืม
อืม
เกิดขึ้นนะคะ
อือฮึ
ครับ
สิ่งที่เรารับมือก็คือ ใส่แมส
ค่ะ
อืม
หาวัคซีน
อืม
ครับ
ค่ะ
เปิดโรงพยาบาลสนาม
อืม
ถูกไหมคะโรง
อืมอืม
ครับ
พยาบาลไหนรองรับบ้าง
อืม
อืม
เราเริ่มดูแล้วว่าโอเคมันต้องทำอะไร
อืม
อืมหา
เราเริ่มวิเคราะห์
ข้อมูลกันด้วยครับ
ใช่ค่ะเราต้องวิเคราะห์ว่าถ้ามันเกิดขึ้นเกิดขึ้น
อืม
อืม
กับเราเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราเรา
อืม
ครับ
อืม
จะต้องไปทางไหน
อืม
อืม
เราจะต้องหาโรงพยาบาลให้อยู่เราจะต้องหาโรงพยาบาลสนามหรือเปล่า
ครับ
อืม
อืมๆ
นะคะพอวิเคราะห์เสร็จจากนั้นเราวางแผน
อืม
ครับ
อืม
ลงมือทำ in case ถ้าเรายังไม่ติดเราจะต้องหาวัคซีนคราวนี้หา
อืม อา
อืม
วัคซีนแล้วว่าเราจะต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเพราะเราเองคงไม่อยากติด
อาๆ ครับอืม ครับ
อืม
เราจะต้องทำยังไงบ้างดีลกับโรงพยาบาลหรือไป
อืม
อืม
หาทางสาธารณสุขต่าง
ครับ
อืม
ๆจากนั้นเราก็ลงมือปฏิบัติ
อืม
อืม
หรือบางครั้งเราคิดว่าแผนที่เราวางไว้มันไม่สามารถทำได้เช่น
อืมครับ
อืม
ตอนที่บางซื่อที่มีวัคซีนใช่ไหมคะแต่
อืม
ครับ
คนเยอะมากเรา
อืมอืมอืม
อืม
ไม่สามารถไปรอคิวได้
ครับ
อืม
มีที่ไหนอีก
อืม
อืม
สาธารณสุขใกล้บ้านมีไหม
ครับ
อืมอืม
อาจจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่เขา
อา
ค่ะ
เปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเออ
ค่ะ
เพื่อจะไป ลงมือตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายเราก็มาวิเคราะห์หรือว่าประเมินว่ามันได้ตามที่เราวางแผนหรือ
ค่ะ
อืม
เปล่า
อืม
ครับ
หรืออย่างถ้าสมมติเป็นในโรงพยาบาลค่ะ
อืม
อืม
เราประเมินสถานการณ์แล้วว่า
อืม
อันเนี้ยดูรุนแรงเราจะต้องปิดตึกหรือปิดวอร์ดเพื่อจะแยกผู้
ครับ อืม
อืม
ป่วยโดยเฉพาะ
อา ครับ
เราก็ต้องรีบลงมือทำใช่ไหมคะ
อืม
อืม
พอลงมือทำเราดูว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้เพียงพอหรือเปล่า
อืม อืมอืม
อืม
การแค่ปิดชั้นหนึ่งพอไหมกับการระบาด
อืม
อืม
ถ้าไม่พออาจจะต้องปิดทั้งตึกหรือเปล่ากัน
อืม อา
ค่ะ
พื้นที่หรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะเพื่อที่เราจะรับมือกับสถานการณ์ตรงนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
อืมๆอา
แต่จริงๆก็เป็นเรื่องน่าดีใจนะคะประเทศไทยของเราไม่ได้ระบาดจนเป็น
อืม
เออ
เรื่องน่ากลัว
อืมอืมอืม
ครับ
สุดท้ายเราข้ามผ่านมันมาได้จนถึงวัน
อืม อืม
อืม
นี้อาจจะมีบ้างแต่
ค่ะ
<chuckles>
ว่าก็ถือว่าไม่ได้เป็นรุนแรงเหมือนประเทศอื่นๆอย่าง
เออ ครับ
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
ในส่วนของเรื่องของการเรียนล่ะครับแบบว่าตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเด็กนักเรียนด้วย
อืม
อ
อืม
นะครับอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำว่าเพราะตอนนี้มันมีเรื่องของพอโควิดปุ๊บเด็กก็ต้อง
า
อืม
เรียนอะไรนะ
เรียนออนไ
ออนไ
ออนไล
ล
น์
ค่ะ
ออนไลน์อันเนี้ย
อืม
เด็กบางคนก็
ปรับตัวไม่ทันเนาะ
ปรับตัวไม่ทันบางคนเด็กเขาอยู่กับบ้านเลยนะครับ
อา
เออ
อันนี้มันมีทั้งตัวที่เป็นเด็กด้วยนะครับก็คือเยาวชนของเราด้วยแล้วก็มีทั้งตัวผู้ปกครองด้วยอยากให้
อืม อืม
ค่ะ
อืมๆ
อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยครับ
ได้ค่ะ
อืม
คือการที่เรียนออนไลน์เนี่ยถามว่าดีไหมดี
อืม
อืม
ถ้าผู้ปกครองหรือว่าคนที่บ้านเนี่ยช่วยกัน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เด็กนั่งเรียนออนไลน์เรียนกับจออะค่ะ
ครับ
ยากมากนะคะที่เด็ก
อืม
อืม
แบบจะ continue ต่อเนื่อง
สมาธิก็จะไม่ได้ด้วยนะครับอืม
ใช่ขนาดเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรายังไม่สามารถต่อเนื่องได้นานๆ
อืม
ครับ
เลยดังนั้น
อืม
เออ
ต้องทำความเข้าใจกันก่อนค่ะ
ครับ
อืม
ว่าการเรียนแบบนี้มันสำคัญ
อืม
อืม
ผู้ปกครองต้องให้ความสนใจหรือว่าใส่ใจ
ครับ
อืม
ว่าในการเรียนออนไลน์เนี่ยมันต้องมี step อะไรบ้าง
อืม
อืม
และแต่ละวันเด็กๆต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บแล้วเราร่วมมือกันทั้งกับเด็ก
อืม
อืม
ทั้งกับผู้ปกครองทั้งกับคุณครู
ครับ
อืม
นะคะอาจจะต้องมีเขาเรียกการบ้านเพิ่มเติมเพื่อที่จะ
อืม
ค่ะ
ให้มาเพิ่มพูนความรู้ให้
อืม
ครับ
กับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องทำความเข้าใจหรือข้อตกลงร่วมกัน
อืม ครับ อืม
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่สำคัญค่ะคือการที่เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ย
อา อืม
อืม
สิ่งที่เขาจะขาดคือ community
อา
อืม
สังคมเขาจะขาดหายไป
สังคม ครับ
อืม
ดังนั้นผู้ปกครองเองอาจจะต้องให้เวลาค่ะ
อืม
ในช่วงที่อาจจะเป็นโควิดลดลงแล้วหรือว่าถ้ามีโอกาสอย่างน้อย
อืม
อืม
ไปเจอญาติพี่น้องเจอผู้คน
ครับ
ค่
บ้าง
อื
ะๆ
มๆ
เพื่อที่ว่าให้เขาได้รู้จักการปรับตัวเข้ากับสังคม
ครับ
อืม
เพราะว่าสุดท้ายอะค่ะโควิดไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะคะเดี๋ยว
อืม อา
อืม
น้องเขาก็ต้องไปเข้าสังคม
เออครับ
ถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมให้เขาในวันนี้วันที่
อืม
อืม
เขาไปเข้าสังคมเขาอาจจะปรับตัวไม่ได้
อื
เออครับ
อาจจะเป็นปัญหาสำหรับเขาใน
ม
เออใช่มันเป็น
อนาคต
อืม
เรื่องของการเกิดโควิดก็ต้องปรับพอหลังโควิด
อา
อืม
ไปแล้วก็ต้องปรับอีก
ใช
อื
ปรับเปลี่ยนอีกนะ
่
ม
ครับ
ถูกต้อง
คือผู้
อืม
เลยค่ะ
ปกครองต้องช่วย
ใช่ค่ะต้องช่วยกัน
ค่ะต้องช่วยสร้างแบบสิ่งแวดล้อมในบ้าน
อืม
ให้สมดุลที่สุดให้เหมือนกับว่าเขาได้ไปโรงเรียนเหมือน
ค่ะ ใช่
อืม
เดิม
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับแบบนั้น
ครับ
ใช่
แสดงว่าผู้ปกครองเองก็ต้องมีสติมากที่สุด
อืม
นะคะอา
<chuckles>
<chuckles> อา
ให้อาจารย์ฝากนิดหนึ่งค่ะสำหรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่คนเราต้องปรับตัวทุกๆวันค่ะ
อา
อา
ได้ค่ะคือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะถ้าเราเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับทุกๆคน
อืม
อืม
เราเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงเราก็จะสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสมดุล
อืม
อืม
และอย่างมีความสุขดังนั้นค่ะการที่เราจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
อืม
เราจะต้องเข้าใจแล้วก็พร้อมอยู่เสมอที่จะรับการเปลี่ยนแปลง
อืม
อืม
รวมถึงเมื่อไหร่ที่เราเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาเราก็จะต้องมีการปรับตัวต้องมีพลัง
อืม
อืม
ที่จะสู้กับปัญหาเหล่านั้นเราจะไม่จมอยู่กับปัญหาไม่ยึดติดกับปัญหาเพื่อที่เราจะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะคุณผู้ชมที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมของการเปลี่ยนแปลงจริงๆทุกคนนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นสังคมในที่ทำงานแต่ถ้าเกิดว่า
อืม อืม
ค่ะ
ใครที่ทำงานอยู่อาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงเยอะหน่อย
ใช่
ก็ลองดูนะคะว่าเราเจออะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันก็ลองปรับตัวตามให้ทันนะคะแล้วก็อันดับแรกเลยคือมีสติก่อนเลย
อืม
เราก็จะได้รับมือกับทุกอย่างได้นะคะวัน
เออใช่ครับ เออ
ค่ะ
นี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์เบิ้ลมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับอาจารย์เบิ้
ขอบคุณ
ค่ะ
ลครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สุขภาพจิตกับการปรับตัว สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงคือเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ โดยต้องสามารถควบคุมอารมณ์ และความรู้สึกได้ ต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถยอมรับความจริง มองโลกตามความเป็นจริง ต้องยอมรับว่ามนุษย์มีความแตกต่างกัน จะช่วยให้บุคคลสามารถรักษาสุขภาพจิตที่ดี และสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี